สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ขุนทอง
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็มาที่ราศีสุดท้ายนะคะ เป็นราศีมีนนั่นเองนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ย หรือทุกๆราศีเนี่ยก็อยู่บ้านในช่วงของยุคโควิดแบบนี้นะคะ ระมัดระวัง กันนะคะ ก็เรามาเสริมต้นไม้มงคลนะคะ ก็คือต้นวาสนานั่นเองนะคะ ซึ่งดีมากเลยอะค่ะ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม
สำหรับท่านที่เกิดราศีมีนเราจะแจกพิเศษคือแจกพิธีกรคนนี้ไปนะครับ
โอ
แล้วเราอ้ยากมาคืนภายในสามวันนะครับว่า
ค่ะ ชาวราศีมีนบอกว่าไม่ไม่รับดีกว่า
เพราะเอาไปแล้วเจ๊งทุกรายแล้วครับ
อ่ะไหนๆก็แจกละ แจกยาสีฟันนกไทยนะคะ ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการเรานะคะ แล้วก็โคโค่ออนไม้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาค่ะ ราศีสุดท้ายละ ราศีมีนนะคะ
ราศีมีนไพซิตเป็นปลาคู่ปลาว่ายทวนน้ำและว่ายตามน้ำ
ค่ะ
คือท่านที่เกิดระหว่าง ยี่สิบ กุมภาถึง ยี่สิบ มีนานะครับ ชาวราศีมีนเมื่อดูคราวที่แล้วก็เดือนที่แล้วก็ดวงดีนะครับ จะอาจจะระวังปัญหา โดนแฟนจับได้ว่ามีกิ๊ก
อ่าค่ะ
แต่ดวงเขาได้ The World คราวที่แล้วไพ่ ราศีมีนก็ราศีเพื่อนผมเอง
ค่ะ
แกก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการผมก็เหมือนดูราศีแกละ
ค่ะ
ราศีมีนเป็นราศีของศิลปิน artist creative
อ๋อ มีความ
นี่เจ็ดเหรียญใช่ไหมราศีมีนเป็นราศีเดียวที่ได้ไพ่เงินโดดเด่นในปีในเดือนนี้
คิดสร้างสรรค์
ได้ถอยรถใหม่ได้ซื้อคอนโดใหม่ก็เจ็ดเหรียญเป็นไพ่เงินเงินที่เด่นมากสำหรับชาวราศีมีนก็
อืม ค่ะ
มีรถใช้เรียกว่าสุขสบายคุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอ่ะ
ให้เหรียญขึ้นมา
แล้วคุณเจอหัวหน้าที่แบบ เผด็จการมากคุณต้องทำงานหนักเหนื่อยเพราะหัวหน้าเฮี้ยบมากในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ทำไม่ดีก็โดนให้ออกล่ะ
ค่ะ
ใครที่ทำงานกับหัวหน้าห้าดาวได้ก็หัวหน้าฮิตเลอร์คือต้องแกร่งทรหดอดทนและงานต้องเป๊ะ แล้วก็จะมีการขยับขยายการงานนะบริษัทของชาวราศีมีนจะมีการขยับขยายกิจการก้าวหน้า ผมว่าถือว่าโชคดีมากการงานขยับขยาย
ค่ะ
ถือว่าเป็นดวงที่ได้ห้าดาวเช่นกันนะครับ
อืม
ถ้าจากราศีกุมก็มีมันใกล้ๆกันเมื่อแปดไม่เท้าคือการขยายกิจการ
ค่ะ
เออแล้วก็ต้องเดินทางตลอดเลยนายแวนน่ะ งานที่อย่างจะทำกองถ่ายก็ต้องออกไปถ่ายออกกองกันละ ยานพาหนะการขนส่งงานเดินดีแต่ทำทั้งหมดทั้งปวงไปขาดทุน
อืม
<laughs> อย่างว่าตอนนี้มันค่าใช้จ่ายมันสูงแต่มันมีเบอร์เจ็ดมา balance เนี่ย
ค่ะ
ก็คืออยากจะทำรายการดีๆมันก็ต้องทุ่มเท
ค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะบอก
เรื่องสุขภาพแข็งแรงเรื่องความรักไม่มี
ค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะแบบ อ่า guideline ให้กับชาวราศีมีนไหมคะ
โอ้เขาได้เจ็ดเหรียญนี่นะคือเขาไม่เดือดร้อน
คือดีแล้วใช่ไหมคะ
เขาไม่เดือดร้อนเลย
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา
แล้วงานก็ขยาย
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีมีนกันนะคะ อ่า ราศีมีนเนี่ย จริงๆเนี่ยไพ่งานดีมาก บอกเลยนะคะ เพราะว่าไม้เท้ามากี่ไม้เท้าเนี่ย
แปดไหมครับ
ถือว่า ไพ่งานนี่คือดีนะคะ คุณยังทรงตัวได้อยู่นั่นเองนะคะ หรือ หรือถ้าคนที่ตกงานหรือว่าอะไร
นี่นี่มีสามราศีนะที่เห็นก็มีมีนมีกุมที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ตามด้วย เมถุนแล้วก็ ตุลหนึ่งสองสามสี่จากสิบสองราศีมีรอดสี่ราศีคิดดูแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาสรุปให้มีนต่อกันเลยค่ะ อาจารย์ต้องใส่แมสนะคะ ใส่แมสตลอดเวลา แล้วกินน้ำด้วย เพราะว่ายัง เอ่อ ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่นะคะ มาที่ อ่า การงานคือดีมากนะคะ อย่างที่บอกไป แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็มาในเรื่องของไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมานะคะ เจ็ดเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีแล้ว อาจารย์ขุนทองว่าดีมากนะคะเงินไม่ได้
เจ็ดเหรียญคือคือทำธุรกิจไม่มีเจ๊งอ่ะ
ค่ะ
คือการเงินลอยลำอ่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ว่าเราจะลงทุนหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ
สอง
หรือการเดินทางให้ของการเดินทางหนึ่งไม้เท้า ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีไพ่งานขึ้นมายังไงก็แล้วแต่นะคะ ถึงคุณจะดีไพ่เงินคุณดี คุณก็อย่าประมาทนะคะ เพราะการเดินทางเนี่ยในของไพ่ไม้เท้าของคุณเนี่ย ก็ยังต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีห้าเหรียญซึ่งขาดทุนได้ หรืออาจจะสิ่งที่คาดคิดเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้นะคะใช่ค่ะ
มันมีค่าใช้จ่ายเยอะ
คุณต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ แต่ให้ไม้ดาบอะคะอาจารย์ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไรคะ
หมายถึงคนหน้ามีแรงกดดันสู
อ่า
ง
ตรงนี้นะคะ ให้คุณระมัดระวัง แต่ไพ่ความรักไม่ได้ขึ้นเลย แต่งานคุณดีเงินคุณดี แค่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของงานแล้วก็เงินไว้นิดหนึ่งนะคะ สุขภาพไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงเลย
แข็งอย่างม้าสามขวบ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจให้กับชาวราศีมีนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ